พระเยซูเจ้าบอกเราว่าประการแรกให้สวดภาวนาด้วยกัน ถ้าเราสองคนขึ้นไปสวดภาวนาด้วยกัน พระองค์ก็จะอยู่กับเรา และพระองค์จะประทานให้ตามคำขอ ดังนั้นเมื่อกลุ่ม บี อี ซี ภาวนาด้วยกัน พวกเขาจะมีพลังมาก เพราะพระองค์อยู่กับเขาและช่วยเขาให้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ประการที่สอง คนที่รักเพื่อนพี่น้องก็ต้องตักเตือนเขาเมื่อเขาทำผิด การเตือนนั้นควรเตือนด้วยความหวังดีจริง และต้องภาวนาก่อนจะเตือนเขา และถ้าหากเขาไม่ฟัง เราต้องพาคนหนึ่งหรือสองคนที่เป็นเพื่อนของเขาไปเป็นพยาน และถ้าเตือนแล้วเขาไม่ฟัง เราต้องมอบให้พระเจ้า ประการที่สาม ถ้าหากเราไม่เตือนเขา จะเป็นเพราะกลัวหรือเกรงใจ เราปล่อยให้เขาหลงผิด เราก็มีความผิด จากเอเสเคียบทที่สิบสามข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปด ประการที่สี่เรามีศีลอภัยบาป ถ้าเป็นทุกข์เสียใจในความผิดที่กระทำ และไปขออภัยจากพระเจ้า ผ่านทางศีลอภัยบาป บาปของเขาก็จะได้รับการอภัย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องมีความสุขความยินดี ที่ได้พบพระองค์ในมิสซาวันอาทิตย์